วันนี้จริงจังนะ
ได้
ไม่ตลกนะ
ไม่ตลก
สวัสดีครับ ผมนิก NR หรือนิกรัชดาที่ทุกคนเรียกกันนะครับผมมากับบอดี้การ์ดอาทาง
เดี๋ยวมียาพิษ
ก็วันนี้เราทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะว่าเรามีประกาศสำคัญนะครับ วันนี้กระผมในฐานะตัวแทนจาก NR Sport พวกเรามีความยินดีที่จะบอกว่า NR ได้เป็น Media Partner กับ FIFA Online 4 ที่จะพาทุกคนมาร่วมกิจกรรมการแข่งขันที่กำลังจะเกิดขึ้นในเมืองไทยอย่างศึก The Match ที่จะเกิดขึ้นวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ณสนามราชมังคลากีฬาสถานนั่นเองครับเรื่องที่น่า ยินดีเป็นอย่างมาก ซึ่งคลิปในวันนี้พวกเรามีกิจกรรมดีๆ มากมายมาแจ้งให้กับทุกท่าน ทั้งกิจกรรมที่จะได้ลุ้นตั๋วรับชมแมตช์ประวัติศาสตร์เกมนี้ รวมไปถึงตั๋วที่รับชมการฝึกซ้อม ยันของรางวัลมากมายอย่างเสื้อแท้ที่เป็นเสื้อใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลรวมถึงของรางวัลในเกม FIFA Online 4 เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆสุดยอดมาก ก็กิจกรรมมากมายเกิดขึ้นครับคุณผู้ชมฮะกับวาระดีๆ แบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่มีชื่อว่า The Red Match of Century เปิดโอกาสชิงรางวัลเป็นตั๋ว The Match และตั๋วรับชมการฝึกซ้อมของสโมสร liverpoolfc อย่างละ 10 รางวัล เพียงเข้าร่วมกิจกรรมในเว็บไซต์ The Red Match of Century วันที่ 4 กรกฎาคมเป็นต้นไป ผู้เล่น FIFA Online 4 เนี่ยสามารถชิงรางวัลเป็นตั๋ว The Match ได้แค่กดแชร์เลยเพื่อสำรองสิทธิ์กดทุกวันรับสิทธิ์ทุกวัน และยังมีลุ้นได้รับเสื้อแข่ง liverpoolfc ฤดูกาล 2022-2023 อีกด้วยนะครับ ถ้าจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ครบตามจำนวนที่กำหนดไว้ เช่น 30,000 50,000 100,000 200,000 หรือ 300,000 นะครับ ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 8 กรกฎาคม 2022 เวลาเที่ยง ซึ่งจะมีการประกาศผู้โชคดีในไลฟ์ของการแข่งขันซุปเปอร์ลีกซีซั่น 6 รอบ final เดี๋ยวพวกเราจะไปทำการคัดเลือกผู้โชคดีให้เอง
ครับ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม Journey of the Red ที่เป็นกิจกรรมชวนเพื่อนมาลงทะเบียนรับของรางวัลฟรีๆ ทั้งผู้ชวนและผู้ถูกเชิญ ของรางวัลเนี่ยอย่างการ์ดนักเตะ Liverpool Ambassador บวก 5 กันไปเลย และ Super VIP 3 วัน เมื่อผู้เล่น FIFA Online 4 สามารถสะสมคะแนนครบอย่างน้อย 10 คะแนนของทั้ง 2 ฝั่ง ก็มีสิทธิ์ลุ้นรับตั๋วไปดูการฝึกซ้อมของทีมลิเวอร์พูลตรงขอบสนามกันเลยแหละครับ ก่อนเล่นกิจกรรมนี้ทุกคนต้องทำการล็อกอินเข้าเกมก่อนด้วยนะครับ กิจกรรมนี้จะหมดเขตวันที่ 17 คือมันจะช่วยอ่ะ 17 กิจกรรมนี้หมดเขตวันที่ 17 กรกฎาคม 2022 เวลาคือ 5 ทุ่ม 59 ก็คือก่อนจะเข้าสู่วันใหม่นั่นเองนะครับ กิจกรรมต่อมาครับ เป็นกิจกรรม in game ใน PC นะครับ เล่น Ranking 1 นัดทุกวันรับไอเทมทุกวันลุ้นการ์ดนักเตะลิเวอร์พูลไอคอน ตั้งแต่วันที่ 4 ถึง 12 กรกฎาคม 2022 เวลา 5:59 เหมือนเดิมนะครับ และนี่แหละครับก็คือกิจกรรมที่เราเอามาฝากทุกท่านในวันนี้ ก็ต้องบอกว่าพวกเรารู้สึกยินดีมีความสุขเห็นหน้าพวกเราอย่างนี้บอกรู้ไว้ว่าพวกเรามีความสุขมากนะครับผมแต่ว่าเราอยากทำให้บรรยากาศมันจริงจัง มันเป็นโอกาสที่ดีของพวกเรามากๆจริงๆนะครับผมก็ทรมานมากกับการที่ต้องไม่ขำ แต่นั่นแหละครับคุณผู้ชมฮะสำหรับ The Match Bangkok Century Cup 2022 ที่เป็นแมตช์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้เนี่ยคือโอ้โหดีใจมากนะครับผมที่เราได้เป็น media partner กับทาง FIFA Online 4 และเดี๋ยวเราจะมีเก็บบรรยากาศจากสนาม เราจะตามเลยตั้งแต่วันที่มีการซ้อมเอามาฝากสำหรับใครที่ไม่ว่างไปรวมไปถึงไม่แน่อาจจะมีการไลฟ์สดจากหน้าสนามเอาเป็นว่าใครที่ไม่ว่างไป เราจะเก็บบรรยากาศจากหน้าสนามว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาฝากทุกคนนะครับก็ติดตามให้ดีเลยครับแมตช์ประวัติศาสตร์ครั้งนี้ FIFA Online 4 ก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากทุกคน มีของรางวัลมาให้ลุ้นกัน มีกิจกรรมมาให้ร่วม NR ของเราก็มาแจมมามั่วบ้านงานเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันที่มีการจับสลากผู้โชคดี ผมกับอาทางเราจะไปวันนั้นฝากไปคุ้มกันเฮียด้วย
ได้ครับ
ช่วงนี้นี่เฮียโจทย์เยอะเหลือเกิน หลักๆก็เมียเฮียนะ
ใช่
ระวังด้วย
ผมช่วยอะไรไม่ได้แล้วทั้งนั้น
คิ้วมึงหนาจังวะ แล้วสูตร
เหมือนทะเลาะกับช่างตัดสูทอะ
คล้ายๆกึ่งเป็นแฟชั่นกึ่งมิสเตอร์บีน
ใช่
คลิปนี้ประมาณนี้ครับ คุณผู้ชมนี่คือแถลงการณ์จาก NR ที่จะมาบอกให้ทุกท่านได้ทราบกัน แล้วเดี๋ยวพอเข้าสู่ช่วงของ The Match Bangkok Century Cup เนี่ยเรามาร่วมสนุกกันมีกิจกรรมดีๆมากมาย แต่ระหว่างนี้กิจกรรมก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ใครที่อยากไปดูก็อย่าลืมร่วมลุ้นกิจกรรมด้วยกัน แล้วก็ใครก็ตามที่ไปหรือว่าเป็นผู้โชคดีไปเจอกับพวกเราแล้วก็ฟีฟ่าอะไรสีได้นะครับผมอย่างเจอพวกเราสองคนทักทายได้เลยเหมือนเดิมแต่ว่าคือถ้าใครจะเข้ามาประชิดตัวผมมันต้องระวังนิดนึงเพราะว่าบริการของผมนี่เป็นไงเป็นไงเรายูโดสายอะไรนะเอ้ยเทควันโดนักกีฬาเทควันโดใน
เทควันโด สายดำ
เตะสูงเตะสูง วันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมแถลงการของ NR ขอจบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
อะไรเนาะ
<laughs> ขอบคุณมาก
ไม่ได้ยินเลย